ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะ วันนี้อยู่ที่หน้าเกมของค่าย พี จี นะ ก็คือเกมใหม่ล่าสุดนะ เกม Mini Cocktail นะเพื่อนนะ ก็จะมารีวิวให้ดูเนาะ ใครที่สนใจจะลองเล่นดูมาลองดูได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โพนี่ด้วยกันแล้วกัน ได้เสียโพนี่ไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณการรับชมนะท่านผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะเข้าไปในเกมกันเลยนะคะ ก็มาดู bet ขั้นต่ำของเกมนี้อยู่ที่ สี่ บาทสูงสุดถึง สี่ร้อย นะ มาขอปรับ bet ยี่สิบ ปรับเทอร์โบเลยท่านผู้ชม มาดูที่แบบฟอร์มการจ่ายเงินนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ scatter สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยประมาณนี้นะคะ ก็จะมีตัว Y ให้นะคะ ก็จะเป็นตัวคูณเนี่ย ก็คือถ้าสมมติเรามี Y สองตัว เราจะได้คูณเบิ้ลสอง scatter สี่ตัวเข้า free game การซื้อ free spin ได้นะคะ มีซื้อ free spin นะคะ ไล่เดิมพันจากซ้ายไปขวานะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นข้างนอกก่อนสัก สองสาม ตา อุ๊ย scatter เข้าดีมาก ดูดิ เข้าดีดี แป๊บเดียวเข้าแล้วท่านผู้ชม ถือว่าตอนนี้มันกำลังแตกท่านผู้ชม ต้องมาเล่นกันแล้วแหละนะ สุดดีว่ะ เออ มันดี แป๊บเดียวเองนะ มันเข้าดีเข้าง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ดูดิ โอ้โห เอาดิ สุดยอด อือหือ อือหือ หกสิบหก โอ้ยมันเข้าง่ายมาก ข้าง ถ้าเล่นข้างนอกอะ เออ มันแตกง่ายดีนะ โอ้โห เอาดิ อือหือ ถือว่าแตกดีนะ สปินเข้าง่ายนะท่านผู้ชม เงินรางวัลรวมนะ สี่ร้อยห้าสิบหก บาทนะ ถือว่าไม่เกินจนเกินไปนะคะ ยังไง โอ้โห สวย โอ้โห เอาดิ สุดยอด เออ ร้อยสี่สิบหก บาทท่านผู้ชม คือดีอะ มา ซื้อ free spin ไปเลยพันห้า อุ๊ย ได้ scatter ห้าตัวนะคะ สิบสอง free spin เลย อู้ ได้นะ อู้ ได้นะ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ สุดยอด เงินรางวัลเมกานะคะเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทเออ ถือว่าเล่นเล่นได้เล่นได้นะเออไม่เกลือจนเกินไปนะ ก็ได้เล่นได้อยู่เด้ล่ะมันก็บ่เกลือเนาะ มันก็พอได้อยู่เด้ อืมเอาสิ เอาสิ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ อืม อืมเคหน่อยไหมเออ สวย เออมา เอาเรื่อยๆอีนาง ห้าร้อยเจ็ดสิบหกสวยนะ สุดอยู่ สุดของเขาอยู่เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทมาเหลืออีกสี่สปินสุดท้าย มาดูนะคะว่าสี่สปินสุดท้ายเราจะได้เงินรางวัลสักกี่บาทนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันเนาะ โอ้โหเอาดิ พันเก้า สุดยอด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทเงินรางวัล super mega win นะคะ เพราะว่ามันมันถ้าคูณอ่านถ้าวายเยอะคูณก็จะเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้ ตามนี้เลย สี่พัน แปดสิบเจ็ด บาทก็ได้เงินรางวัลเรียบร้อยนะคะก็ ขอตัวไปก่อนก็แล้วกันเนาะก็ได้กำไรเรียบร้อยเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะใครที่สนใจจะลองดูมาลองดูได้เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่แล้วกันนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ โพนี้ด้วยก็แล้วกันเนาะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย